เพราะฉะนั้นณขณะนี้พื้นที่ที่ประสบภัยในเกือบ ยี่สิบ จังหวัดแล้วนะครับน้องอ้อนนะ ก็รวมราษฎรที่ประสบภัยเนี่ยนะครับก็หมื่นกว่าครอบครัวแล้วนะครับที่ประสบภัยกันอยู่นะครับ แล้วก็ทางกระทรวง อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็มีการส่งเจ้าหน้าที่นะครับลงไปช่วยเอาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เอาโดรนลงไปบินไปสำรวจนะครับและลงไปช่วยชาวบ้านนะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันก่อนเลยครับ
นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาสั่งการให้คณะทำงานลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดสุโขทัยพร้อมนำอุปกรณ์ไฮเทคสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่นางสาวสุชาดาแทนทรัพย์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวพร้อมด้วยศาสตราจารย์ดรสุประชัยปทุมนากุลรองปลัดกระทรวงอวได้รับมอบหมายจากนางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้ลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อเตรียมเปิดปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสุโขทัยโดยมีดรรอยบุญรัศมีเทศผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำดรกิตติสัจจาวัฒนาผู้อำนวยการบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิรชัยอาจหารรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติผู้ช่วยศาสตราจารย์สิรินันท์กุลชาติรองผู้อำนวยการหน่วยบริหารจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคนและทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหน่วยบริหารจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกองทัพภาคที่สามและสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติเข้าร่วมที่โรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลจังหวัดสุโขทัยนางสาวสุชาดากล่าวว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการสั่งการอย่างเร่งด่วนของนางสาวสุภมาศรัฐมนตรีอวโดยการประสานกับกองทัพภาคที่สามสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติและบริษัทเอกชนต่างๆในการสนับสนุนเทคโนโลยีเข้าร่วมเช่นกองทัพโดรนเพื่อบินสำรวจพื้นที่ที่เข้าถึงยากและโดรนลำเลียงสิ่งของยาเครื่องอุปโภคบริโภคซึ่งสามารถบรรทุกน้ำหนักได้สูงสุดถึงสี่สิบกิโลกรัมโดยมีนายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับเป็นผู้ลงพื้นที่เพื่อนำการควบคุมฝูงบินโดรนด้วยตนเองเรือกู้ Wi-Fi เรืออลูมิเนียมพร้อมเครื่องยนต์ขนาดสิบสี่ฟุตมีระบบ tracking ที่สามารถเช็คพิกัดของเรือได้เรือ airboat เรือกู้ภัยพลังลมเป็นต้นนอกจากนี้มหาวิทยาลัยในพื้นที่ยังเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวศูนย์กระจายสิ่งของจำเป็นพร้อมนำนักศึกษาจิตอาสามาช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์การเกษตรที่เสียหายจากน้ำท่วมด้วยขอขอบคุณกองทัพภาคที่สามสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติและภาคเอกชนที่มาร่วมปฏิบัติการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกับกระทรวงอวในครั้งนี้ซึ่งกองทัพภาคที่สามได้จัดรถปฐมพยาบาลหนึ่งคันรถลำเลียงของและประชาชนสองคันและกำลังพลหนึ่งกองร้อยขณะที่สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติได้นำโดรนที่มีเทคโนโลยีและประสิทธิภาพสูงซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังหลักที่มาช่วยให้ปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ถึงมือประชาชนได้อย่างรวดเร็วและขอยืนยันว่ากระทรวงอวและภาคีเครือข่ายพร้อมให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่และไม่ได้หยุดแค่นี้ เราจะทำงานในพื้นที่อย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ต้องบอกว่าก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะคะที่ได้สั่งการให้นำสภากำลังเทคโนโลยีต่างๆภายใต้กระทรวงที่กระทรวงเนี่ยเคยได้มีการให้ทุนไว้หรือร่วมพัฒนาเพื่อมาช่วยปัญหาผู้ประสบภัยน้ำท่วมในวันนี้นะคะซึ่งจากที่เราได้นำโดรนนะคะกองทัพโดรนลงมาก็เห็นว่าโดรนเนี่ยเป็นประโยชน์ให้กับพื้นที่อย่างมากเฉพาะที่มาเมื่อวานนี้นะคะที่สุโขทัยเนี่ยโดรนก็ได้นำส่งไปแล้วสามสิบเที่ยวนะคะซึ่งก็อยู่กันจนถึงค่ำนะคะ
ครับนั่นก็เป็นภาพที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็อาสาสมัครนะครับที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่จังหวัดสุโขทัยเมื่อวานนี้โดยกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวโดยท่านรัฐมนตรีสุภมาศอิสระภักดีก็ถือว่านำเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัยลงไปนะครับโดยเฉพาะโดรนเนี่ยอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนะครับนำโดรนลงไปบินสำรวจแล้วก็ส่งความช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าอีกระดับหนึ่งนะครับในการลงไปช่วยในพื้นที่